โอเควันนี้เราจะทำเกม One Punch Man แล้วครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์สุ่มเข้า ID คนดูเป็น EP ที่ 459 วันแล้วนะครับแล้ว ID ที่ผมจะเข้าวันนี้บอกเลยว่าเป็น ID สายชิลแต่ชิลจริงหรือเปล่านะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับแล้วก็ ID นี้เป็น ID เซิร์ฟเก่านะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นอาจจะไม่ค่อยคุ้นตัวละครบางตัวนะ <laughs> แต่ว่าเอาเป็น ID เซิร์ฟเก่าแล้วพาไปดูดีกว่าว่า ID คนนี้เติมเท่าไหร่ทีมเป็นยังไงพลังเท่าไหร่แล้วก็ภาพรวมของ ID เป็นไงบ้างสำหรับคนที่เข้ามาฝากกด subscribe ช่องผมนิดนึงแล้วฝากกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วเข้าไปดูในคลิปว่าจะเป็นยังไง Let's go ผมไป สำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกมวันพันแมนราคาถูกขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมวันพันแมนราคาถูกถูกร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวโกงเลยนะครับและผมขอบอกก่อนว่าผมเติมร้านนี้บ่อยมากหากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้ description หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละตอนนี้เราอยู่กับเอ๊ะอะไรอะเอาละตอนนี้เราอยู่กับไอเดียคุณอาปุ้ยนั่นเองไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอาปุ้ยนะคุณปุ้ยครับส่งไอดีมาจริงก็ส่งมานานละใครที่ส่งไอดีมานะครับก็อดใจรอกันหน่อยนะครับผมจะไล่เป็นคิวอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะนะครับก็ทิ้งไอดีไว้ได้นะครับคนที่อยากส่งมาให้รีวิวครับใครมีของดีของเด็ดก็ส่งไปได้อ่ะวันนี้ครับเราพามาดูไอดีเซิร์ฟเก่ากันดีกว่าครับอันนี้ก็ไอดีเซิร์ฟร้อยต้นๆเลยมั้งก็เก่าแล้วนะครับนานแล้วสมัยยุคดึกดำบรรพ์น่ะใครคิดถึงยุคสมัยนั้นก็นะน่าคิดถึงจริงๆนะครับพูดจริงๆอ่ะแต่วันนี้ครับเซิร์ฟเก่าๆเดี๋ยวพาเปลี่ยนตัวละครดีกว่าตอนนี้เราเป็นทัตสึมากิซึ่งแน่นอนครับทัตสึมากิดีอยู่แล้วนะครับเราเปลี่ยนอุ้ยมีทัตสึมากิ3ตัวเลยฮะ3เวอร์นะครับอันนี้แล้วก็มีหน้ากากหวานผมไม่ได้รีวิวไอดีคนดูสักพักใหญ่ๆแล้วนะแต่พาดูหน่อยว่ามีตัวอุ้ยมีกาโร่ชุดนักเรียนด้วยนะผู้เล่นใหม่ๆอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะแต่ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยน่าจะคุ้นกันหมดละแต่ตัวพวกนี้ก็เป็นตัวสมัยก่อนกันหมดแล้วฮะน่าจะคนเล่นเก่าๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีวันนี้เราเป็นอะไรเนี่ยบาคุซันเลยไหมบาคุซันไม่ค่อยเห็นคนมีนะเราเป็นบาคุซันเลยปะล่ะโอ้โหแล้วอยากเท่งั้นเป็นบาคุซันเลยดีกว่ามาครับอย่างที่เราเห็นนะครับเลเวลตอนนี้อยู่ที่เร็วทุยอะไรพูดเร็วอะไรวะเอาเลเวลมารวมกันกลายเป็นเร็วเวล145นะครับเอ้ยผมพูดเวลเอ้ยชักมาเถอะเวล145นะครับแล้วก็พลังรวมถึง139ล้านนั่นเองนะครับเรียกว่าเลขทะลุหลอดออกมาแล้วเนี่ยเวล145แล้วครับซึ่งเกมนี้ตัน150หรือมันอัพไป160แล้วผมไม่แน่ใจนะลืมไปละมาเดี๋ยวก่อนอื่นพาไปดูยอดเติมดีกว่าว่าคุณปุ้ยเติมไปเท่าไหร่กี่บาทกี่สตังค์กันนะครับวันนี้และคุณปุ้ยครับเติมทั้งหมดเอ้ยทำไมเลขมันทับกันวันบักอะเติมไปทั้งหมดอุ้ย200กว่าแบงค์เองเป็นสายชิลจริงนะครับแต่ว่าอยู่เซิร์ฟเก่านะครับ200กว่าแบงค์ก็ตีไปแค่1,000นะครับไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับสำหรับ ID ที่เป็นเซิร์ฟเก่าๆแล้วส่วนมากเซิร์ฟเก่าเราจะเห็นเขาเติมแบบโอ้โหปวดหัวผมขอฝากเพจซื้อแล้วก็สุ่มรหัสวันแมนเริ่มต้น10 บาทเลยนะครับใครมีงบเนี่ยเริ่มต้น10 บาทสามารถเข้าไปสุ่มได้เลยส่วนใครมีงบอยากเข้าไปเปย์ก็ไปเปย์ได้เลยนะครับก็ลูกค้าใหม่สามารถทักมาขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละ1ครั้งลองเข้าไปจัดกันได้นะครับผมสินค้าออกไวมากรีบๆหน่อยนะฮะ1,000ครับพันถ้วนแล้ววันนี้พาดูอะไรกันดีกว่าดูก่อนดูนี้แล้วกันนะครับจริงๆไม่ต้องดูอะไรมากตรงนี้ก็คงอัพไปหมดแล้วนะครับโอ้อัพไปหมดแล้วนะครับไม่ต้องดูอะไรมากแล้วก็มีได้พลังตรงนี้มาถึงเท่าไหร่วะเนี่ย21 ล้านเหรอ โคตรเยอะนะครับ พลังมันขนาดนี้ครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่มาเล่นเยอะนะครับ ก็อาจจะงงว่าพลังมันเยอะได้ขนาดนี้เลยเหรอ จริงฮะแล้วในส่วน talent ตรงนี้ก็อัพไปหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อยากจะดูเป็นแนวทางก็ดูได้ จริงๆผมมีคลิปรีวิว ID หลาย ID อยู่นะ ก็เป็น playlist ไว้ให้นะ playlist นี้เดี๋ยวขึ้นไปให้แล้วกันแล้วก็ไปดูได้อยากจะลองส่อง ID ไหนเป็นยังไงเขาใช้อะไรกันก็บางทีตัวละครก็จะอัพไปตามช่วงเวลานะครับแล้วก็อันนี้เข้ามาทำไมวะโอ้โหมีไอรายงานนี่692อะอย่างจะโคตรเยอะเดี๋ยวไปดูด้วยว่าเรามีตั๋วดำมีอะไรกันหรือเปล่าในกระเป๋านะครับมีอันนี้ให้เปิดเล่นๆนะครับก็ไม่ต้องสนใจมันนะไปดูอุ้ยมีแบงค์เหลือด้วย57แบงค์นะครับเติมมาไม่ได้ใช้ผมว่าลืมไปแล้วนะครับว่ามี <laughs> แล้วก็ตั๋วดำเรามีวู้ตั๋วดำ278ใบฮะสุ่ม UR part 2ได้เลยนะเนี่ยอาจจะไปรอสุ่มตัว UR บวกไม่ก็อย่างน้อยก็ได้รอสุ่มตัวเกโลเกโลแล้วแหละ180ใบนะครับแล้วก็มีตั๋วถึง144ใบนะครับก็ได้อาวุธ3ดาวนะสำหรับอันนี้ก็ดองกันต่อไปครับมาดูในส่วนของ formation บ้างดีกว่าครับตรงนี้ก็ใส่ประมาณนี้นะครับใครอยากดูก็ดูได้นะซึ่งผมรู้สึกว่ามันบวกพลังไม่ค่อยเยอะไม่รู้ว่ามีช่วยอะไรเยอะแยะมากมายครับใส่ประมาณนี้นะแล้วก็ได้พลังตรงนี้ไปถึง 300,000นะครับเนี่ยหัวผมน่าจะบังนะ380,000นะครับเนี่ยหัวผมบังว่ะ <laughs> ได้มาทำตรงนี้มาถึง380,000นะซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเลยอะทำไมไม่รู้มาดูในส่วนของ rune บ้างดีกว่านะครับ rune ก็ปลดไปหมดแล้วนะครับทุกช่องนะครับอันนี้ ultimate ครับอะไรชิลครับเวล3นั่นเองอินเลก็ใส่ของประมาณนี้ครับอยากหยุดดูก็หยุดดูได้นะครับใส่ประมาณนี้ใครอยากก๊อป ID คนนี้ก็ก๊อปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Sharp Blade นะครับดาบปักของเรานั่นเองไม่ใช่ดาบปักดาบกระแทกกระแทกดาบนะครับก็ใส่ประมาณนี้นั่นเองนะครับได้พลังมาเยอะมากไอ้ส่วนของโหมด rune ได้พลังเยอะมากนะครับก็บอกผู้เล่นใหม่แล้วกันเผื่อไม่รู้ว่าอันนี้ไปทำอะไรครับก็ได้พลังเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Desolate Field นะครับก็เวล4แล้วนะครับแล้วก็ใส่ของประมาณนี้เลยนะครับ หยุดดูได้ครับใครอยากใส่ตามก็ใส่ได้นะครับผมไปด้วยความรวดเร็วแล้วกันนะครับ Eternal Heart ครับเวล1ครับอีเลใส่ประมาณนี้2ชิ้นนะครับเป็น gem ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ Reviving Wind ดุนวินนะครับเฮ้ยลิ้นพัน Reviving Wind นะครับเวล1เท่านั้นแล้วก็ดาบปัก Facing Sword ของเรานะครับเวล4นะครับได้พลังมาตรงนี้มาถึง36ล้านด้วยได้มาเยอะมากๆนะครับก็ตรงนี้ได้พลังเยอะจริงๆนะทุกคนแล้วก็ส่ง tactic ครับตรงนี้ก็พลังเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเราใส่ครบตามเงื่อนไขนะแต่นี่เหมือนจะไม่ตามเงื่อนไขนะใส่เป็นเน้นเอาผลลัพธ์นะครับก็คือเน้นเอาพลังกลยุทธ์เลยนะครับไม่ได้ใส่ตามหมวดหมู่นะครับสำหรับ ID คนนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนนะบางคนก็เล่นใส่ตามไอ้นี่ใส่ตามหมวดหมู่ไปบางคนก็เล่นตามใจฉันนะครับอันนี้ก็จะเป็นใส่เน้นเอากลยุทธ์นะครับไปไล่โจมตีกับฮีโร่แสดงว่าทีมฮีโร่น่าจะแบกผมว่าน่าจะกาโร่ตอนนี้นะถ้าไม่รู้นึกถึงตัวอะไรไม่ออกก็นึกถึงตากาโร่ก่อนเลยยังไงตัวนี้มันเก่งนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใส่ตามไอ้นี่นะไม่ได้ใส่ตามไอ้นี่เลยไม่ได้ใส่ตามสายครับเน้นเป็นเอากลยุทธ์เอานะครับนี่ประมาณนี้นะครับเน้นเอาเป็นกลยุทธ์นะไม่ได้ใส่ตามสายมันจริงๆก็จริงๆไม่มีอันไหนตรงสายเหรอใช่เหรอคือแบบนี้มันจะได้กลยุทธ์นะครับแต่ว่ามันจะบวกพลังค่อนข้างน้อยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะสำหรับ ID นี้ID แปลกแปลกเหมือนกันนะปกติเขาจะใส่ตรงสายกันนะที่ผมแบบรีวิวมาแล้วก็อันนี้นะครับอัพถึงเวล6แล้วนะครับน่าจะอัพไปเรื่อยจนกว่าเวล10ค่อยไปล็อกครับอันนี้โหมดใหม่นะทุกคนได้พลังเยอะเหมือนกันนะถ้าแบบว่าอัพจนสุดนะครับก็ผู้เล่นใหม่ก็ค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของตัวละครบ้างดีกว่าครับว่ารหัสแบบนี้พลัง139ล้านใช้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ3 2 1เข้าไปเลยฮะ มาแล้วลูกจ๋าราชาทะเลหน้าสลอนมาเชียวนะครับแต่ก็มีกาโร่อยู่ในทีมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอดีนี้ไปสู้ให้ดูด้วยนะว่าจะเป็นไงนะครับก็ผมเลื่อนดูตัวละครคร่าวๆดูก่อนแล้วกันนะครับเซิร์ฟเก่าก็คงจะมีตัวละครที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะคนที่มาเล่นใหม่แต่ผู้เล่นเก่าก็อย่างที่บอกครับคุ้นหน้าคุ้นตากันไปหมดแล้วนะครับตัวพวกนี้ตัวละครเยอะมากนะครับกรอบไฟแล้วด้วยตรงนี้นะครับ SSR บวกอะไรเงี้ยบางคนมาเล่นไม่ทันนะครับมาปุ๊บเป็น UR เลยหรือบางคนแบบมาขาดๆหายๆอะไรอย่างงี้ก็บางตัวก็ตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยวเริ่มดู6ตัวหลัก line up เขาดีกว่าครับก็ตั้งไว้ให้เราแล้วครับมีราชาทะเลลึกไดฟ์ไนท์กาโลแฟตแล้วก็คิงแล้วก็โซนิกเนี่ยไปเริ่มจากราชาซีฟู้ดทะเลลึกของเราดีกว่านะ part 2เนี่ยครับตัวนี้พลังตัวนี้อยู่ที่28ล้านนะครับว่าตัวเดียวจัดเต็ม part 2 28ล้านเลเวล138ลงส่วนวิจัยไว้นะครับเวล skill 24นี่เบรก5ดาวเหลือง5ดาวม่วงต่อยมันแน่นอนครับเดี๋ยวจะเอาไปสู้ให้ดูบอกเลยว่าพร้อมแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของ talent นะครับใส่เหรียญตามประมาณนี้นะครับใครอยากใส่ตามก็ใส่ได้นะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเน้นโจมตีนะเป็นตัวโจมตีหมู่ที่ดีนะครับตัวนี้แต่อันนี้มันใส่เป็นแผ่นเลือดมาด้วยครับได้พลังโจมตีมาเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็อาวุธแน่นอนนะครับอาวุธ3ดาวโหต่อยมันแน่นอนครับเดี๋ยวลองเอาไปสู้ดูตอนท้ายแล้วก็ insignia ถึง6ดาวเลยนะครับเกียร์ก็ใส่ประมาณนี้นะเน้นโจมตีแล้วก็การ์ด buff ก็ใส่โจมตีเหมือนกันนะครับก็เน้นโจมตีให้กับตัวมันนะครับเพราะตัวมันเป็นตัวโจมตีอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็น damage หลักของทีมเลยพลังเยอะสุดนะครับแต่ก็ไม่แน่นะตัวโอ้โหตัวตอนเดี๋ยวนี้ตัวเก่งเยอะไม่รู้ตัวไหนตัวหลักได้มันได้หมดมันอัพเก่งๆมันเล่นได้หมดฮะต่อไปครับ Dive Knight นะครับ part 1มาที่27ล้านลงสู่วิจัยไว้ครับเวล138นั่นเอง skill เวล24ครับเบรก5ดาวเหลือง5ดาวม่วงแล้วน่าจะฟันกันชงเชงชงเชงแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของ talent นะครับก็ใส่แผ่นตามนี้เลยนะครับก็อยากก๊อปก็ก๊อปได้นะเผื่อใครมีอัศวินอยู่แล้วไม่รู้จะใส่อะไรนะครับก็ใส่ตามนี้ได้นะเป็นร่าง UR นะตรงนี้นี่ครับก็เน้นโจมตีอีกแล้วตัวนี้เน้นเลือดนะตัวนี้เน้นเลือดนะครับ แต่ก็ตีแรง อันนี้มันจะแรงตามค่าเลือดนะครับ ส่วนของอาวุธก็อาวุธ 3 ดาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ insignia ถึง 5 ดาวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ใส่เป็นเลือดนะครับ นี่เป็นเลือด แล้วก็มีอันนี้ห้อยคลิปมานิดนึงนะครับ ก็ใส่นี่เป็นเลือดนะสำหรับตัวนี้นะครับ การ buff ก็ใส่เป็นเลือดเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเลือดหมดเลยครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปสู้ดูว่าจะฟันโหดขนาดไหน ต่อไปครับตัวแบกแน่นอนนะครับสำหรับกาโร่ UR นั่นเองครับ part 1มี passive skill ของ skin ด้วยนะครับเวล100เวล138 skill เอ้ยอะไรพูดเลยพลังอยู่ที่25ล้านนะครับ แล้วก็ลงสู่วิจัยไว้นะครับ ผมพูดอะไรวนไปวนมาเวล skill เวล24นะครับ ยัง 4 ดาวเหลืองกับ 4 ดาวม่วงอยู่นะครับ ยังน่าจะกำลังทำขึ้น 5 ดาวนะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับ ในส่วนของ talent นะครับ ก็ใส่แผ่นประมาณนี้เลยครับ ใครอยากใส่ตามก็ใส่ได้นะตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่แรงตามค่าเลือดอีกแล้วนะครับ เหมือนอัศวินจักรกลเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามนี้แผ่นตามนี้ครับ เป็นตัวที่อีกหนึ่งตัวที่ติด meta ไปเรื่อยๆจนกว่าโบลอสจะมานะครับ ก็จะอ่อนลงมาแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับในส่วนของอุปกรณ์แน่นอนครับ อุ้ยไม่แน่นอนว่ะนึกว่าจะอุปกรณ์2ดาวครับสงสัยไม่ได้สุ่มมาแล้วเอ้ยนึกว่าจะอุปกรณ์3เอ้ยผมเป็นอะไรสมองเบลอร์ปะเหมือนเบลอร์นะเบลอร์ว่ารักเธอแบบรักเธออะไรอะอุปกรณ์แค่2ดาวนะ insignia 4ดาวครับแล้วก็ใส่ เกียร์เป็นเน้นเลือดหมดเลยนะครับตรงนี้ก็มี speed กับคีมาด้วยนะครับแล้วก็เน้นเป็นเลือดนะครับหลักๆครับกาโร่นะครับแล้วก็แผ่น skill ก็เป็นแผ่นเลือดเหมือนกันครับบวก HP นั่นเองนะครับนี่กาโร่นั่นเองตัวนี้ก็หลายคนชอบนะแล้วก็ตัวเก่งด้วยนะเหมือนเกมทำมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วเอาตัวที่แบบดังๆมาทำให้มันเก่งๆอ่ะไปเลยขายครับขายใครก็ซื้ออย่างงี้ต่อไปครับแฟดประกายแสงครับ part 2ตัวแบกสมัยก่อนครับที่ใครบอกเลยว่ามีตัวนี้เหมือนเป็นกาโร่ในยุคสมัยก่อนนะครับ <laughs> เป็นตัวเรียกว่า S curve อีกแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เทรนนี้มันเก่าไปแล้วนะครับแบบแฟตแต่มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับตรงนี้ก็พลังอยู่ที่22ล้านลงสู่วิจัยไว้นะเวล138นั่นเองแล้ว skill เวล24นะครับห้ามเดินทุยห้าเหลือห้าเดินมั่วนะครับไปพูดผิดบ่อยจังเลยแล้วก็ใส่แผ่นทักษะประมาณนี้ไปไล่โจมตีแรงๆนะสำหรับตัวแฟตนะครับก็เป็นตัวโจมตีหมู่อีกแล้วนะครับตั้งแต่เราดูมา4ตัวนี่เป็นตัวโจมตีแรงๆหมดเลยครับแบบว่าโดนเข้าทีก็อักเลือดนะครับและแน่นอนว่า3ดาวเอซิเนีย4ดาวเกียร์ก็ใส่เป็นเน้นโจมตีนั่นเองนะครับตัวนี้แล้วการ์ด buff ก็ใส่เป็นโจมตีนะครับตัวนี้ก็เน้นโจมตีครับไม่มีอะไรมากสำหรับแฟตประกายแสงนะครับตัวต่อไปครับตัว buff กันบ้างดีกว่าครับหลังจากดูตัว damage มาถึง4ตัวมาตัว buff เพิ่ม damage กับทีมอย่าง King UR บ้างกันดีกว่านะครับเวล138 พลังอยู่ที่ 18 ล้านนั่นเองนะครับลงสู่วิจัยไว้นะครับเวล skill เวล24ครับเบรก5ดาวเหลือง5ดาวม่วงเรียบร้อยนะแล้วก็ talent ใส่ประมาณนี้ครับตัวคิงก็เป็นตัว buff เฉยๆไม่ต้องใส่อะไรมันแรงมากครับก็เน้นเลือดเน้นอะไรให้น้องได้ยืน buff กันไปครับให้เน้นถึกอะไรประมาณนี้นะครับก็ใส่ประมาณนี้นะแล้วก็ในส่งอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์3ดาวเช่นเคยครับ buff ทั้งทีมนะครับแล้วก็อินเซเนียทั้ง4ดาวเกียร์ก็ใส่เป็นเน้นเลือดนะครับให้มายืน buff นะครับไม่มีอะไรมากมายแล้วก็การ์ด buff ก็ใส่เป็นเลือดนะอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับก็เน้นเลือดเฉยๆตัว buff ไม่มี damage ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับไม่มีอ่ะพูดไม่มีเลยต่อไปครับตัว buff ความไวครับอย่าง Sonic UR ตัวนี้ก็จะใช้ได้อีกยาวๆนะเป็นตัว buff ความไวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับเวล138นะครับ skill เฮ้ยมี skill พลังอยู่ที่16ล้านนั่นเองนะครับ skill เวล24นะเบรก4แล้วเหลือก็3ดาวม่วงนั่นเอง talent ก็ยังไม่ได้ใส่นะใส่แค่ช่องแรกไปประมาณนี้นะครับก็มีโจมตีไล่โจมตีนิดหน่อยนะตอนนี้ก็จริงๆไม่ต้องอะไรมากครับเน้นโจมตีให้น้องไม่ได้โจมตีแรงอยู่แล้วครับเป็นเอามายืน buff ความไวครับเน้นความเร็วให้กับทีมดีกว่านะครับแล้วก็เอาไว้2ดาวเท่านั้นนะมีซิเนีย3ดาวอุปกรณ์ก็ใส่เป็น speed มาเลยนะครับหรือว่าความเร็วหมดเลยนั่นเองก็เป็นตัว buff ความเร็วให้กับทีมยิ่งเร็วมันก็จะพาเพื่อนเร็วไปด้วยนะครับสำหรับตัวนี้การ buff ก็นี่ครับใส่ไปโจมตีนะครับก็มีห้อยเลือดมาอันหนึ่งนะจริงๆก็ใส่อะไรก็ได้นะตอนนี้ใส่โจมตีแล้วจะดีกว่านะแต่ก็มีเลือดมาก็ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้แล้วก็ตัวอื่นนะครับ UR อีก 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับแล้วก็ SR อีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวนะครับโอ้โหไปดูตัวอย่างซูริว UR ครับเรียกว่าเป็น S curve เหมือนกันนะตัวเก่งตัวเทนเหมือนกันแต่ว่าเก่าแล้วนะครับ part 2นะตอนนี้ก็คงไม่ได้ดูอะไรมากนะดูแค่ part 2แล้วก็อาวุธ3ดาวก็พอต่อไปครับทาโรกิครับลูกรักผมนะครับแต่ว่าแค่ part 1เท่านั้นนะครับอาวุธ3ดาวนั่นเองโกเกสึครับ part 1ครับอาวุธ2ดาวครับโมลอสครับ part 1ครับอาวุธ2ดาวนี่เป็นตัวคอยเฉยนะแล้วก็ G4UR part 1ครับอาวุธ3ดาวครับจักรพรรดิเด็กครับคอทีมนี้ไม่ใส่คอว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทีมไม่มีคอไอ้ไม่ใช่ทีมหลักเขาดิเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าทีมหลักเขาเป็นยังไงครับแต่ไม่เป็นไรมาครับต่อไปครับจาก part เด็กครับ part 1นะครับโอ้2ดาวต่อไปจะเป็น SSR บวกบ้างนะครับอันนี้ part 2ครับสำหรับโกริบาสตัวเก่งสมัยก่อนเลยนะครับโอ้3ดาวด้วยกันก่อนอย่างแรงครับแต่ที่โปรปัดปวดครับแต่ว่าสมัยนั้นมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแล้วเกโรอาวุธ3ดาวเหมือนกันนะครับโกริสึครับถ้ามาใหม่ๆคือตัวเก่งเหมือนกันนะครับอาวุธ3ดาวครับ part 1ราชาไฮลึกโอ้โห SSR บวกที่อย่างโคตรโกงใช้ได้กันทุกทีมนะครับอาวุธ2ดาวนั้นนะครับ part 1กาโร่ครับตัวตกกระป๋องไปแล้วนะแต่ปัจจุบันนะครับเอามาใช้อัพกาโร่ UR ปัจจุบันได้อยู่ก็คือเอาไปใช้อัพตัวร่างนี้ให้เก่งขึ้นได้นะครับสำหรับตัว SSR บวกนะครับก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับตรงนี้ก็ part 1กับ2ดาวคอม้าครับตัวคออยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับครบเครื่องนะครับเกียร์กระชูครับ part 1ตัวคอเหมือนกันโอ้2ดาวตัวนี้ก็สมัยมาใหม่ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับตัวคอเหมือนกันนะครับพวกตัวที่มันเขียนว่าคอเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยเก่งดาร์กชายครับ SSR บวกตัวบัคครับอาวุธ3ดาวเล่นได้กับทุกทีมนะครับกระบองเหล็กครับตัวเก่าแล้วนะครับ part 1ไม่จัดอาวุธแฟตนะครับ part 1อาวุธ3ดาวตัวบัคตัวคอมไรวะบัคคอมไวนะครับฟินิกแมนครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นได้แทบจะทุกทีมเหมือนกันนะอันนี้ฟินิกแมนนะครับเก่งเหมือนกัน part 1อาวุธ2ดาวนะครับโบลอสนะครับตัวเก่าแล้วครับไม่มีอะไรเยอะนะครับ part 1ไม่ได้จัดอาวุธอะตอมิกครับตัวแก่แล้วฮะ part 1ไม่มีอาวุธเมทัลไนท์ครับตัวอะไรไม่รู้โคตรอย่างโกงดีอยู่เหมือนกันมีตันอย่างโคตรเยอะนะครับ part 1ครับไม่ได้จัดอาวุธแล้วก็บาคูซันครับไม่ต้องพูดเยอะครับตัวกากตัวฟรีอันนี้เดี๋ยวมาดู line up เขาดีกว่าครับว่าผมกด auto มาเขาจะเป็นยังไงนะก็แค่เปลี่ยนเอาโซนิกออกเหรอเฮ้ยทำไมมันใช้คอโบลอแทนวะมันต้องเป็นคอจากพัดเด็กดิแล้วต้องมีโซนิกด้วยนะผมว่า โซนิกอาจจะแทนตัวอะไรอะแทนแฟตเหรอโซนิกอาจจะมาแทนแฟตนะผมว่ามันแทนได้แค่ตัวเดียวนะนี่อาจจะเป็นทีมหลักของเขานะเดี๋ยวไปดูใน PVP กันอีกทีนะป่ะแล้วไปดู PVP ว่าก่อนจะเอาไปสู้นะครับแล้วก็ใครอยากได้ของเล่นหรือว่า product ของวันพันแมนสามารถกดได้นะผมปักตะกร้าไว้ในคลิปนี้นะครับลองกดได้นะด้านล่างคลิปนะครับมีแบบโหโมเดลมีเสื้อมีอะไรกระเป๋าอ่ะอยากได้ซื้อเลยถูกแน่นอนนะครับอันนี้ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าสั่งจากแอปส้มนั่นเองนะครับพูดชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่พูดแล้วกันแล้วก็ได้ส่งอารีนาครับแต่ผมว่าน่าจะพูดได้นะเพราะว่ามันเหมือนมัน collab กันละ <laughs> มันคุยเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ไปคุยในไลฟ์ดีกว่าปะแล้วก็นี่ครับ PVP ครับอันดับ215ครับก็ถือว่าได้ top มากนะครับไม่ได้ top เลยถือว่าอยู่ไกลอยู่นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเก่าๆเนี่ยคนเขาก็ไม่ได้ค่อยสนอันดับไม่ค่อยสนอะไรกันแล้วครับบางคนก็มาเล่นชิวๆอย่างไอ้นี้นี่ก็เป็นดีสายชิวนะครับแล้วก็คนเก่าๆบางคนที่จริงจังก็เติมเป็นล้านเป็นแสนนะทุกคนไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู line up กันนิดนึงเฮ้ย line up PVP เขาใช้เป็นทีมนี้ว่ะจริงเหรอใช้จริงเหรอเอาฟินิกแมนมาแทนราชาครับอันนี้เฮ้ยน่าสนใจครับแต่ว่าเราจะเอาไปสู้ให้ดูเราคงต้องอ้างอิงตาม PVP เขานะนี่ครับก็ทีมเขาเป็นประมาณนี้นะก็เป็นฟินิกแมนแทนราชาแล้วก็โซนิกแทนแฟตนะครับโซนิกกาโลแล้วก็คิงนะครับผมไปจัดทีม PVP ตามเขาดีกว่านะครับเป็น ไหนนะ นี่นะเอามาแทนราชามันจะเล่นได้จริงเหรอมันไม่ได้เก่งกว่าราชาเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจบางทีลูกไฟมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับประมาณนี้ป่ะทีมประมาณนี้ป่ะใช่แล้วแหละเดี๋ยวมาดูในทัวร์นาเมนต์นะครับศึกมอนเตอร์ฮีโร่ไม่รู้เล่นกันอยู่หรือเปล่ายังเล่นอยู่นะ ก็มีอะไรให้ดูอ่ะอันดับก็141ครับโอ้โหอันดับ1คงไปถึงไหนก็ไม่รู้ครับเซิร์ฟเก่าแบบนี้มาดูไต่เขากันบ้างดีกว่านะครับไต่เขาก็ทีพีโร่เราอยู่พลัง100 ล้านเลยนะอยู่อันดับที่227นะครับนี่ก็ว่าอยู่ประมาณ200ประมาณนี้ครับทีมไต่ up ทีมฮีโร่ครับก็นำทัพมาด้วย ซุยเรียวนะครับแล้วก็จักรพรรดิเด็กเป็นตัวคออยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาร์กชายครับตัวเก่งนั่นเองครับ SR บอกได้นะครับ UR ตัวนี้เก่งมากๆอยู่แล้วคิงตัว buff แล้วก็แฟตตัวบัคสมัยก่อนนะเอ้ยแต่จริงมีกาโร่ด้วยนะเหมือนจะไม่ใส่ลืมเล่นแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเล่นอยู่หรือเปล่าฮะ <laughs> แต่เข้ามาเล่นอันนี้อยู่นะเดี๋ยวจะลืมจัดหรือเปล่าถ้าเข้ามาก็สายชิวอาจจะมาแค่แบบสายทำ quest ประจำวันทำแล้วไม่รับด้วยคืออะไรวะเนี่ย <laughs> พี่มาเข้ามารับ quest ก่อนทำแล้วไม่รับดูตอนกิลบ้างครับว่าอยู่กิลไหนนะครับสำหรับ ID นี้ครับอยู่กิลไนท์แมนนั่นเองครับก็ไม่ได้เป็นกิล top อะไรมากก็เป็นเรียกว่าเป็น ID แบบเซิร์ฟเก่าสายชิลเล่นเพลินๆนะครับ ประมาณนี้นะครับกิลว่า15เลยครับหัวกิลคือคุณอิโย ทาจิจิคุโอเคเอางั้นละไปก่อนเลยแล้วกันทุกคนมาดูอันดับต่างๆบ้างครับว่า ID นี้อันดับเท่าไหร่เนี่ยครับโอ้อันดับหนึ่งคือคุณ Nobody X นั่นเองซึ่งอันนี้ก็ตำนานกันอยู่แล้วนะครับแต่ละคนนะที่อยู่ในเซิร์ฟนี้โอ้โหคุณหน้าคุ้นตาคนเก่าๆแก่ๆที่สมัยนี้ไปไหนกันหมดแล้วมีแต่ผมที่ยังเกาหนวดอยู่นะครับ ก็อันดับอยู่ที่295เลยครับเรียกว่าไกลมากครับเป็นแบบว่าสายชิลแต่ว่าพลังเยอะขนาดพลังเยอะยังอยู่ไกลนะเพราะว่าเซิร์ฟเก่าๆบอกเลยว่าโหดจริงๆนะมันเถื่อนนะครับไม่แน่จริงคืออยู่ไม่ได้ครับเซิร์ฟเก่าๆ stage อยู่ที่ stage 215นะครับอันดับนะ แล้วก็ character ครับเป็นอันดับ330นะครับคือตัวราชาทะเลลึกนั่นเองที่ราชาทะเลลึกเป็นตัวปั้นแบบพลังเยอะสุดเลยนะแต่ว่าไม่ได้ใช้เข้ามาในทีมครับแปลกมากเลยครับทุกคนอันนี้แปลกอันนี้แปลกจริงครับแต่ไม่เป็นไรครับกิลอยู่กิลอันดับ15นั่นเองครับกิลไนท์แมนเองนะครับแปลกเนาะปั้นราชาทะเลลึกอย่างตึงแต่ว่าเอาออกครับอันนี้ไม่แน่ใจนะผมอ้างอิงตาม PVP เขาจัดประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วกันไปดูในบ้านดีกว่า figure คงไม่ต้องดูอะไรมากครับปลดหมดแล้วนะครับทุกชั้นนะครับไม่มีอะไรเยอะแล้วก็มาในส่วนของแรปดีกว่าว่าคอต่างๆเวลเท่าไหร่กันบ้างนะครับคอจีนอสครับเวล9ครับจีนัทเวล6นะครับกิเลกาชูปนะครับเวล7นะครับคอมาเวล8ครับโบลอสเวล8เด็กเวล10นะครับแล้วก็ที่เหลืออีกประมาณนี้นั่นเองครับตรงนี้ได้พลังมาถึง1ล้าน5ครับแล้วก็ส่วนหลักได้มาถึง13ล้านเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ training ก็คงอัพหมดแล้วแหละเหลือไอ้2อันล่างที่ไม่มีใครเขาอัพเต็มกันนะครับเนี่ยเพราะว่าเอ้ย ไม่เปิดอันนี้ด้วยพี่ชิวเวลพี่เหมือน ID แต่เข้ามาทำ quest นะคือไงวะเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ID เปิดงงไปหมดละแปลกดีนะแต่ก็ ครับเดี๋ยวพาไปสู้กันดีกว่าทุกคนแต่ผม present ทีมเขาก่อนไปสู้แล้วกันนะครับเราใช้เป็นทีมนี้นะไม่ได้ใช้ราชาทะเลลึกอย่างที่แบบว่าเห็นสเกลมันแบบนี้นะตัว buff ความไวครับด้านหน้าครับมีโซนิกครับนำทัพมาเลยแล้วก็กาโร่ตัว damage หลักนะครับคิงนะครับตัว buff ให้ทีมเก่งขึ้นแล้วก็ตัว damage รองนะครับอย่างไดไนท์ผมว่ากาโร่น่าจะเป็น damage หลักแล้วแหละแล้วก็ไดไนท์เป็น damage รองนะครับแล้วก็จากพัดเด็กใช้คอพี่เด็กแมนเอามาปั่นปวดประมาณนี้พี่แมนนี่มันก็เก่งแหละ แต่ราชาทะเลลึกมันจะไม่ดีกว่าจริงเหรอสงสัยจริงๆเลยไปหาคนสู้ดีกว่าอันดับ200เดี๋ยวตีคนเท่าๆกันแล้วกันเพื่อให้แบบเจิมประเดิมมาแจมไงเฮ้ยทำไมเฮลไฟโปรไฟล์นี้มันเท่จังวะ โอ้โหโปรไฟล์ของ UR เหรอเท่จัดเหมือนไม่ได้มาจากวันแม่เลยฮะบอกตามตรงผมเตียคุณลีโก้แล้วกันนะครับเลโก้นะครับเลโก้เลโก้นั่นกันนะครับเอาจอยหายไปไหนเนี่ยเปิดจอยก่อนมาก็ฝากด้วยนะครับอันนี้พลังก็ ต่างกันนิดหน่อยครับอันดับก็ต่างกันนิดหน่อยนะพลังก็ต่างกัน60 ล้านนะเอาง่ายๆเพราะว่าตอนนี้ผมตั้งทีม100 ล้านอยู่แต่มาทีมนี้ดูกันดิว่าใครจะเปิดก่อนได้ปูดหรือใครจะปูดก่อนได้เปิดฮะอันนี้มาแล้วครับผมมาได้ก่อนเปิดปูดมาแล้วกดคูณ3มาตรงนี้ชาโดอะไรก็ไม่รู้ใส่เข้ามาเอาคูณ2พอแล้วกันเดี๋ยวมันไวกันนะครับมันเกมมันปรับ speed ไวขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันไวขึ้นนะครับก็ดีนะแต่ว่าไม่ค่อยชินนะครับเอาไว้ใช้ตอนแบบไม่อัดคลิปแล้วกันนะครับและนี่ครับ KO เข้ามาก่อนเลยเปิดแล้วมีคนตายไปก่อน1ตัวนะครับตรงนี้งงฮะยังคุยกับคนดูไม่เสร็จลงไปนอนแล้ว buff มาแบบคิง UR ยังไงฝั่งนู้นได้สวนหรือเปล่าไม่ได้สวนนะเพราะว่าผมไปก่อนเลยครับกาโร่มา KO เข้าไปครับลงไปอีก2ตัวเหลือแค่3ตัวเท่านั้นฝั่งนู้นยังไงครับดีเซซาว buff ไฟลุกขึ้นมาฮะแล้วโฮโลกราฟิกไซด์ครับสับจักรพรรดิเด็ก ระเบิดเข้าไปเอาดิ โอเวอร์ลอดแอสเซามาเหมือนกันนะครับปาดเข้าไปป้าบไฮสปีดดักเคิลครับจากดวงฝั่งนู้นนะครับต่อยเข้ามาแต่แน่นอนนะครับคงจะเก็บใครในทีมผมไม่ได้อยู่กันครบไฮสปีดดักเคิลซ้ำเข้าไปอีกรอบแล้วแบบดวงฝั่งนู้นต่อยเข้ามา100 กว่าล้านยังไม่มีปัญหาเลยไม่มีคนลงไปนอนนะครับแล้วของจริงเลยหรือเปล่าครับซ้ำเข้าไปยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเกี่ยวเข้าไปมีคนลงไปนอนนะครับเป็นส่วนกลยุทธ์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะไฮสปีดดักเคิลครับตรงนี้ดวงเหมือนเดิมนะครับทำหน้าที่ฝั่งเดียวครับแบบต่อยมาไม่มีคนลงไปนอนนะติดโล่กันอยู่แล้ว buff นะครับสำหรับดิเซซาวนะครับคิงยูอาร์ buff เข้ามาเดี๋ยวรอล่วงทุยล่วงอะไรรอด้วงตายผมกดคูณ3ให้แล้วกันนะครับระเบิดเข้ามาครับแบบหมานะไม่มีอะไรครับหมาระเบิดครับโคกซ่าสีหมาระเบิดปาดเข้าไป ยังเขายังอยู่ใน turn ที่1อยู่นะต่อยกันไม่เลิกก็ตีครับด้วงฝั่งนู้นได้ออกเฉิดฉายอีกแล้วแล้วต่อยฟิกแบนผมลงไปนอนครับแต่ว่าฟื้นขึ้นมานะไม่มีอะไรตรงนี้ชาโดสตาร์เตอร์โซนนะครับปาดไปไม่มีอะไรนะตรงนี้พิธีคอมเมนต์นะครับเอียงเข้าไป6เข้านั้นนะครับแต่ว่าเอาอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะ อีกรอบหนึ่งแล้วขโมยไหมคามุยไม่คามุยใช่ครับตรงนี้ไปแล้ว1ตัวนะครับแล้วลาปิสไลท์เชนเหมือนกันนะครับกาโร่ฝั่งนู้นต่อยเข้ามา KO โอ้โหคนลงไปนอนแน่นอนครับ2ตัวตรงนี้มีคนเกิดมาใหม่ไหมมีจากวัดเด็กเกิดมานะครับแล้วแอเรียลเบสนะครับจากจีนอตยูฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับยังได้มีบทนะครับมาปล่อยไฟใส่เขาครับแล้วระเบิดพีเข้ามาโซนิกผมเกิดนะแต่จากว่าเด็กผมลงไปนอนแทนนะครับดวงฝั่งนู้นก็เกิดมาเหมือนกันนะครับเข้าสู่ turn ที่2ครับชาโดว์ซอฟเตอร์โซนนะครับปาดเข้าไปเหมือนกันนะครับเป็นกลยุทธ์หรือเปล่าหรือเป็นของจริงและของแท้นะครับตอนนี้ไปแล้วปาดเข้าเจนอตไปนะครับยังไม่เข้าเท่าไหร่นะตรงนี้กาโร่ครับลาปิสไซเชนเหมือนเดิมครับลัดเข้าไปที่กลางอาณาเขตนะครับผม3ดาวด้วยมาดิ buff มาครับคิงยูอาร์นาฬิกาทรายเข้ามานี่ฮิวเลือดกระหน่ำแดงแล้วโดนระเบิดอะไรไม่รู้ฮะลงไปนอนทันทีครับโซนิกแต่การแล้วผมยังอยู่ไงเคโอเข้าไปมีคนลงไปนอนฝั่งนู้นจีนอตเรียบร้อยครับไม่รอดนะครับเสร็จแล้วก็ buff กันต่อ อ สวัสดีผมลงไปนอนจริงด้วยโอรอยแอสซาวครับจากอัศวินจักรกลครับต่อยเข้าไปเหมือนกันตรงนี้ยืนอยู่นะครับแต่ว่ามี High Speed Knuckle ครับดวงฝั่งนู้นตัดเข้ามาที่คิงครับยังมีคนลงไปนอนอ้าวแล้วโซนี่ผมเกิดมารับตีนเหรอครับเนี่ยเรียบร้อยครับเกิดมาตายต่อครับดวงก็เกิดมาเกิดไปเกิดมาตรงนี้งงกันแล้วผมครับใส่กลับไปคืนไปบ้างมาซ้ำครับก่อนตายแต่ดวงตายผมกลับปรับเข้าขึ้นสู่คูณ3นะจะได้ไม่ช้าไม่เร็วนะครับจริงๆดวงตายเราทำ skip ข้ามไม่ได้ตอนจบได้เลยนะมันไม่มีอะไรแล้วครับมันน่าจะดูกาโร่ต่อยกันไปต่อยกันมาแล้วด้วงฝั่งนู้นตายครับเกิดมาใหม่เหมือนเดิมอย่างไรเกิดมาก็มาโดนคิงครับบัฟเข้ามาก่อนโดนคิงเสร็จโดนใครต่อโดนหมากัดครับตอนนี้ไปเลยง่ำเข้าไปครับ3 damage ครับแทบจะไม่เข้างงจัดแต่ว่าโดน follow up มาแล้วตรงนี้ต่อยไปที่กาโร่แล้วระวังโดนสะท้อนกลับไปนะพี่โดนกลับไปครับตรงนี้โอ้กราฟิกไซครับจากมาเด็กง่ำกัดเข้าไปเข้า4 damage ตายแต่ว่าก่อนตาย High Speed Knuckle ครับตรงนี้ต่อยเข้ามาที่คิงก็ยังยืนอยู่ครับหน้าตลอดอยู่ตรงนี้ตายครับเกิดมาใหม่เอาละสนามพลังบิดครับใส่เข้าไปโอเวอร์ลอดแอสซาวครับอะไรไปจากคนฟันเข้ามาแล้วโดนสะท้อนกลับไปไหม กลับไปเหมือนกันนะครับอันนี้ต่อยมาอีกแล้วครับสำหรับด้วงแต่ว่าน่าจะได้จากพระเด็กผมไปครับในรอบนี้ครับแต่ยังซ้ำต่ออีกรอบครับไปที่คิงตัวดีตัวเดิมนะครับจะลงไปนอนพี่ได้อย่างแล้วเรียบร้อยครับคิงผมลงไปนอนว่ะเอามาเกิดขึ้นมาตรงนี้ฝั่งผมก็เกิดเหมือนกันนะครับสำหรับนกไก่กาอาราเล่นี่โดนเข้าไปแล้วซ้ำอีกรอบหนึ่งไหมคาโมยฮะ ไม่คาโมยคาโมยเลยละกันและลาเปสไลเชนนะฝั่งนู้นนะเป็น3-1ครับจริงๆต้องเป็น3-2แล้วเพราะว่ามีตัวหนึ่งขโมยไปนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วตรงนี้ตอนมาเอ้าเหลือกาโร่คนเดียวครับแต่ว่าเพื่อนผมเกิดมาอีกหนึ่งคนนะครับซ้ำไปที่กาโร่ฝั่งนู้นแล้วตัวท้อนเกิดขึ้นมาใหม่ครับซ้ำไปที่กาโร่ฝั่งนู้น เราท้อนอีกไหมอ่ะโดนเกิดขึ้นมาใหม่ฮะอันนี้ แล้วอะไรอะปาดเข้าไปครับตรงนี้แล้วตายฮะ เล่นอะไรกันฮะเนี่ยตรงนี้แล้วฟันเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วตายไหมตายแล้วมาอีกแล้วฮะอันนี้ตายเสร็จกูเกิดใหม่เลยแล้วกันอีกรอบนึงกูตายเลยแล้วกัน อะไรตัวกระตุกหรือเปล่านี้ฟันเข้ามาปาบยังตามไปต่อครับตรงนี้นึกว่ากระตุกหรือกระตุกไปแล้วผมมองไปทันไม่รู้เหมือนกันครับแล้วโอเค โอเค จนกว่าจะตายจริง เหมือนยังไม่หมดครับมากันต่อครับซ้ำไปที่กาโร่เรื่อยๆไม่รู้ตายกี่โมงฝั่งนู้นก็ไม่ตายฝั่งผมก็ไม่ตาย <laughs> อันนี้อะไรครับมุกอะไรฮะสามชาติหรือเปล่าตลกคาเฟ่หรือเปล่าพี่แล้วเรียบร้อยตายจริงครับแต่โดนฝั่งนู้นเกิดขึ้นมาแทนครับเหลือเป็น1-2แทนครับเป็นทำไมคดีพลิกไปได้คดีพลิกแบบนี้โดนซ้ำไปเลยเกิดมา ซ้ำไปต่อครับไม่พอใจเอาอีกสักรอบ1 KO เข้าไปฮะโอเคครับดวงฝั่งนู้นรอดวงฝั่งนู้นตายนะตายเมื่อไหร่เจอกันเลยต่อยเข้ามาเหมือนกันนะสำหรับดวงฝั่งนู้นนะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเองต่อยมาอยู่ครับแต่กาโร่ผมก็ยังไม่ตายครับแล้วดวงตายยังเกิดมาอยู่โอเค2ตัวนี้น่าจะ3ตัวนี้น่าจะเยอะเกินไปครับเดี๋ยวรอดวงตายผมกดค่อยกดข้ามเลยหรือผมกดข้ามเลยดีวะมันจะช้าเกินนะเฮ้ยมันจะเร็วเกินเอ้ยมันจะช้าเกินไม่เป็นไรครับต่อยกันไปต่อยกันมาโดนท้อผมตายอยู่เนี่ยเอาดิตายไหมยังไม่ตายอีกต่อยเข้ามาผมก็ไม่ตายพี่ต่อยผมก็ไม่ตายตายตายจริงอะยังมาอีกมาเนี่ยอ้าวแล้วโอ้โหเปลี่ยนคนนะฮะรอบนี้เปลี่ยนคนเตะต่อยเข้ามาครับ ยังอยู่ไหมยังอยู่ฮะอย่างไรเนี่ยต่อยมาระวังเจ็บเองแล้วเจ็บตัวเองจริงไงเจ็บตัวเองผมไม่พอครับผมซ้ำศพเลยแล้วกันผมซ้ำแล้วตายจริงหรือเปล่าอันนี้เหมือนเลือดยังอยู่ฮะงงจัดอ้าวแบบใด เบอร์ซ้ำอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันยังไม่ตายครับยังมาต่อยอยู่ครับตรงนี้ซัดเข้ามากาโร่ผมก็ยังยืนรับอยู่นะตรงนี้รอดวงตายครับดวงตายเมื่อไหร่เจอกันครับหรือกาโร่ผมจะตายก่อนไม่แน่ใจมันต่อยไม่หยุดแล้วยังเกิดมาอีกโอ้ยสลับพลังบิดแล้วซ้ำก็มาแล้วอ้าวพี่ชาย2 รุม 1นะพี่ชาย2 รุม 1ยังอยู่โอ้โหยังอยู่เอาดิยังโอ้โหรับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับยังอยู่ยังอยู่แล้วหลับหลับจริงเลยฮะตรงนี้เหลือ1-1เท่ากันนะครับดูที่ว่าใครจะเป็นคนที่หลับได้ของแท้มากกว่ากันนะครับระหว่างผมกับเขานะผมกดคูณ3เลยแล้วกันนะตรงนี้ดูกันแบบรวดเร็วนะครับเดี๋ยวนะเพิ่มความเร็วไปด้วยคนดูก็น่าจะเร็วขึ้นไปอีกนะครับให้มันรู้กันตรงนี้ มาสู่เธอที่7นะครับใครเปิดก่อนจะได้ปูดแน่นอนครับตรงนี้มีคนหลับหรือเปล่าเรียบร้อยครับสู่เธอจิตแล้วก็จบไปทันทีนะครับMVP บอกกาโร่ดำไปถึง 84% นะครับเล่นอยู่คนเดียวเลยมีไอ้หมอนี่มาลุกนั่งให้ดูอยู่ครับ 12% นะตรงนี้นะเวโร่ 1,200 กว่าล้านนะครับสำหรับกาโร่ตัวนี้โอ้โห ชึงอ่ะพี่ใช้ นะไอดีนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากมีไอดีที่ส่งมาก็ส่งมาได้ในเพจนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะเพจซื้อแล้วก็สุ่มรหัสวันแมนเริ่มต้น10 บาทนะลูกค้าใหม่ทำขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละ1ครั้งนะครับก็เชิญได้เลยนะครับลิงก์ใต้ description นะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมไปด้วยอีกนิดหน่อยนะใครกำลังหาร้านเติมเกมวันแมนหรือว่าเติมเกมอื่นก็สามารถเข้าไปได้เลยที่ CookieLand Shop นะเพจใต้ลิงก์ description แล้วก็ใครอยากได้โมเดล figure หรือว่าสินค้าในวันแมนเนี่ยผมปักตะกร้าไว้ใต้ล่างนี้เลย description เลยก็ไปตามกันได้นะเราคิดว่าไปแล้วผมขอคนละ1ไลค์แล้วผมเจอกันในคลิปหน้าเราคิดไปแล้วครับเจอกันแค่ฟูบ๊ายบายครับบิด